คืออากาศที่นี่หนาวมากตอน เช้าๆนะ ตอนนี้ก็หกโมงจะเจ็ดโมงแล้ว ก็เริ่มจะอุณหภูมิก็น่าจะปรับตัวได้แล้ว เริ่มจะอุ่นแล้วนะครับผม เดี๋ยววันนี้จะลองไปใส่บาตรดูนะ
สวัสดีครับทุกคน
Nong Vit Kidva
ชวนคุย ชวนคิด ชวนทำ กล้าคิด กล้าทำ กล้าลุย
เราก็อยู่หมู่บ้านอีต่องนะครับผมไม่ได้ใช้ไมค์หรอก แต่ว่า คือแบบว่า เงียบมาก อากาศเงียบมากครับที่นี่ ตอนนี้เราตื่นแต่เช้านะกำลังจะเดินทางไป กินข้าวนะครับผม ดูว่า เราจะได้อะไรกินนะครับวันนี้ คืออากาศที่นี่หนาวมากตอน เช้าๆนะ ตอนนี้ก็หกโมงจะเจ็ดโมงแล้ว ก็เริ่มจะอุณหภูมิก็น่าจะปรับตัวได้แล้ว เริ่มจะอุ่นแล้วนะครับผม เดี๋ยววันนี้จะลองไปใส่บาตรดูนะ
อาภิวาทนาสีลิสเนจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวโนสุขังภาลัง
ครับผมสำหรับวันนี้เราก็ได้ใส่บาตร พระภิกษุสามเณรนะครับ ที่อยู่วัดอีต่องปิล็อกนะครับผม ตอนนี้ หลังจากที่เราฉันข้าวเสร็จเราก็จะเดินทางกลับนะครับผมตอนเช้านะครับขอบคุณมากสำหรับ ผู้ชมที่ติดตามผมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผม
อภิวาทนาสีลิสเนจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวโนสุขัง ภะลัง